สวัสดีค่ะเพิ่งคลอดลูกกินทุเรียนได้ไหมคะแพ้ไหมก่อนน้ำฝนนะคะเนาะจริงๆค่ะจะต้องบอกเลยว่าทุเรียนอ่ะถ้าเธอแพ้ก็กินไม่ได้เออยกตัวอย่างเช่นแม่หนูประวัติคือแพ้ทุเรียนค่ะอะไรเงี้ยเธอก็จะกินไม่ได้แล้วสมมุติว่าแม่ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ทุเรียนก็คือเป็นอาหารปาดโปรดปานของหนูกินได้เลยนะคะเนาะหนึ่งภูพอเรากินนะคะแก้แบบพอหายอยากจากนั้นค่ะจะต้องบอกเลยว่าทุเรียนเองค่ะจะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่อาจจะทำให้นมของเรากลิ่นแล้วก็รสชาติไม่เหมือนเดิมแต่มันจะไม่ใช่แบบเป็นแบบ รสทุเรียนอะไรมาเลยก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอาหารที่คุณแม่กินจะทำให้น้ำนมของคุณแม่ค่ะมีรสชาติหวานที่เปลี่ยนแปลงไปตามประเภทอาหารที่คุณแม่ทานเนาะดังนั้นก็คือว่าอาจจะทำให้เด็กบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นทุเรียนที่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเมินไม่ยอมกินนมปฏิเสธการกินนมก็ดูเอาจากปฏิกิริยาที่ลูกฟ้องอาการออกมาอ่าดังนั้นคือถ้าเราค่ะอยากจะกินกินได้เริ่มจากปริมาณเล็กน้อยแล้วก็ให้นมลูกแล้วก็สังเกตอาการลูกถ้าลูกอะค่ะคือแบบสบายดีมากเลยแม่เออจัดเลยเออนะคะโอเคไหมก่อน